สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเจนจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษา Python นะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของภาษา Python กันก่อนค่ะ รูปแบบสัญลักษณ์ของภาษา Python นะคะ ภาษา Python มีรูปแบบสัญลักษณ์ของโปรแกรมมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Python IDLE PyCharm Eclipse Domodo ความหมายของภาษา Python ภาษา Python เป็นภาษาโปรแกรมระดับสูงค่ะ โดยการนำข้อดีของภาษาต่างๆ มารวมไว้ และถูกออกแบบให้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น โดยมีไวยากรณ์ที่ช่วยให้เขียนโค้ดสั้นกว่าภาษาอื่นๆ อีกด้วยนะคะ โดยมีความสามารถใช้ชนิดข้อมูลแบบไดนามิก จัดการข้อมูลแบบอัตโนมัติ รวมทั้งสนับสนุนกระบวนทัศน์การเขียนโปรแกรม Programming Paradigm ประกอบด้วยการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ Object Oriented Programming และการเขียนโปรแกรมเชิงคำสั่งค่ะ อีกทั้งยังมีการเขียนโปรแกรมเชิงฟังก์ชันอีกด้วยนะคะ Functional โปรแกรม Python คือภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษาหนึ่ง มีชุดคำสั่งสำหรับคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานกับข้อมูล แล้วได้ผลลัพธ์ตามที่ผู้สั่ง หรือผู้เขียนโปรแกรมต้องการ โดยการออกแบบและเขียนโปรแกรมเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการแก้ปัญหาอีกด้วยนะคะ ดังนั้นผู้เขียนโปรแกรมหรือโปรแกรมเมอร์จะต้องใช้หลักการและเหตุผลเชิงตรรกะ และความคิดสร้างสรรค์ไปพร้อมกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมภาษา Python ใช้เครื่องมือในการพัฒนาที่เรียกว่า IDE ซึ่งประกอบด้วยเครื่องมือแก้ไขโปรแกรมต้นฉบับ Source Code Editor เครื่องมือแก้ไขจุดบกพร่อง Debugger และเครื่องมือที่ช่วยในการเขียนโปรแกรม Run โดยทั่วไป Python IDE